สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนสุบองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่า เอาก้าเอาบ่นี่นะ สิโตกก้าเอาบ่ เจ้าได้ซะ
เอาขอยสิไปได้ขอยหาถุงยางมาเด้อขอยสิลงเลยนะสิไปหาเฮ็ดได้ดีนะ สิไปเขาได้เฮ็ดเพิ่งเต็มกระตาลงหาเฮ็ด
น้องเอิญพี่น้องน้องเอิญย้ายมาอยู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> หลังจากบ่ได้หน้าเห็นตาได้หลายเป็นสิพ่อเดือนเลยเข่าติเลยบางครั้งก็เข่าทั้งนาทีขณะเข่าทั้งอันนี้อะนะอุ้ย
ในไซก็
น้องอันนี้ก็มา อันนี้น้องอันนี้ลงมาว่าเพิ่นน่ะคิดเอาเป็นมือบุญมืออื่นว่าซะบ่แล้วมือฮื้อผู้มือฮื้อผู้มือใส่บาตร
ลงไปหาเก็บเอาเฮ็ดละโงกในเหลเฮ็ดละโงกตังสงก
อยู่ไหน โอลี
สิไปนำบ่
มีไปหาเฮ็ดนำบ่ ไปอย่างเดียวมากินมาแดง แป๊บหนึงล้างถ้วยตัวนี้แหละ
เอาลีกไปใช้ซะ
บ่ได้มา
อย่ามาตัว รถไถนะเขาบ่ได้สิลงไปเอาซะ
มาแรงนี่แหละ
เคยอยู่ยันลงเคยไปอยู่
ฉันก็มาแต่หาเฮ็ดนี่ได้สำลีสิลงมา
ใช้โยนทุกอย่างนะ
น้องเอิญมาเนี่ยล้างคลองล้างอีหยังพี่น้องเอิญล้าง
บ่มี
เฉพาะล้างอันถ้วยบ่วงเพิ่นสิมาอยู่สิเอามื้อใดสิเอากะซะ
นี่แหละแล้วบุญนี่ก็ไทยกับอันไทยอัน
คือบ่ไทยไว้โลดแล้วบุญแล้วก็เอากะ
โอ้พาไปใส่ดิ
พาไปใส่
พยายามเกี่ยวพอถือพ้นตกห้ำนะถึงยามพ้นตกห้ำนะ อีกเด้ อยู่ในห้อง
เอาลีกอยู่ในห้องบ่จักลูก เพิ่นย้ายมาอยู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
ห้องตี ห้องห้อง บ่ค่อยห้องเอาเพิ่นว่าบ่ค่อยห้อง เออใส่เกิบ ไผเอาร้านนี่ตี้แหละลงไปเก็บเอาเฮ็ดนี่ เฮ้ย ฮะ นี่ ใส่บักทังนะ บ่หัง บักทังขี่นะ
สิพากันไปหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย น้องเอิญเพิ่นมาอยู่บ้านอยู่อันนั้นแหละพี่น้อง
เออยืดยังไงนั้นเนาะ
ฮะ
อันทางนี้นะขาดหน้าเอาก้า
ล้างถ้วยแล้วก็สิไปอีก
สิลงไปเก็บเห็ดหาในลุงนี่
สิลงถ่าอยู่เฮือน
เด้อ
สิลงถ่าอยู่เฮือน
ไปเลย
หามไปเด้อไปเด้อลูกไปเด้อ
เอาไปเล่นน้ำไม่เดือดบ่
บ่
พูด
อ้าวมันถือยังไงเยอะมันถือยังไงมือนะ
น้องอันนี้ลงมากับแฟนเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องเอิญมาอยู่บ้านแล้วพี่น้อง
มาหาไปได้ลูก มาไหน แม่หาไปได้ลูก
รถจุเพิ่น2 คันพู้นพี่น้อง เอ้ย เงินซ่าน รถจุเพิ่น2 คัน 2 คันนี่ประมาณ100,000พี่น้องเอ้ย บักหำบ่ลงนะแม่บ่ ฮะ บักหำสิลงน้ำล้างบ่แม่ลงก่อนเด้อ
ลงมารีบเด้อ มาเข้าไปส่งให้นี่ไปยัง
เป็นเฮ็ดหยังทางกับเพื่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ย น้องเอิญกับแฟนมาอยู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นเลย
มาเคาะบ่เป็นเนาะปีนี้เนาะ
เข้าโลกมาโลก
มืดผ้ามืดพ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะสิแนวใด
คนน่ะบ่ได้ย่างเลยบ่
บ่ได้ยังตกอีกคือเก่า2 มื้อ 3 มื้อผู้พายุเข้านะ
เดี๋ยวทำไปนำกันหาเห็ด
พี่น้องไผกะหุ่มเอากะพี่น้องเอ้ย เอาไว้กะแม่นดอกเอาไว้กะอันนะพี่น้องเอ้ย เอาไว้กะ เวลาเกี่ยวผัดพ้นโตข้ามเห็นบ่แม่น้องแท้น่ะ แต่มาตากเขาตากน้ำพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเฮ็ดพี่น้อง น้องเอิญกับแฟนนะเพิ่นมาอยู่บ้านแล้วพี่น้องตอนแรกเพิ่นก็ลงไปเอารถไถอยู่เฮือน หากแต่ว่าเฮ็ดแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นเฮ็ดหยัง จักเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย หากแต่ว่าจักสิแม่นเฮ็ดกินหรือเฮ็ดหยัง หานะนะ เออบ่แม่นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดจักเฮ็ดหยังอันนี้นะ ดอกขาวๆนะ
โอ้
บ่แม่นเฮ็ดกินซ้ำพี่น้องเฮ็ดผีเบื่อ ทางก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ย ทางนี้นะนาเขาเจ้อำมาลาพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไปผิดทางเลย
บ่ผิดดอก ไปตามฮอยเขานี่แหละ รถใหญ่ก็ตากฝนเนาะ เขาอันปูจักหน่อยก่อน ล้างรถบ่ เห็ดอันนี้มันมักออกตามแคมฮ่องได๋
เห็ด
อันนี้สวนอ้อย
เจ้าเคยไปหาอยู่ เจ้าเคยบ่อนนั้น แล้วมันออกอยู่
แถวดอนนาเขาอีพ่อแล้วเห็ดอันนี้ เฮือนไผบ่อันหลังนี้
แม่นแล้วหาทั่วไปแล้ว
บ่ เฮือนไผหลังอันนี้บ่ คืองามแท้ แปลกบ่ เฮือนดิน เฮือนดินหากเอาแป้นแอ้มไว้ มันก็งามแล้วแนวนี้น่ะเนาะ ทางก็ปะเละเปะปะ ฝนตก
จักสิไปทางใด ลาวสิไปทางใดนี่นะ
โอ้ย
เฮาหลีกลาวอยู่พี้โลด
ลาวก็สิไปนาลาวพู้นแหละนะ
ห่วย ห่วย ห่วย
ลาวก็สิไปนาลาวพู้นแหละเด้
บ่เห็นบ่ทางมันเปื้อน บ่จักเจ้าของเลยขี่อันผิดทางพี่น้องเอ้ย มันยังไปหายเขาเฉย
นี่แหละ นี่ก็ป่าเห็ดนี่
เออ นี่คือกัน ป่าเห็ดคือกัน เออ กัน
นี่ป่า แค่นี้แหละ ป่าเห็ด
เอาปูเอาแถวนี้แหละ
แค่นั้นมันมาเขาพอยังพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นป่าช้า
ป่าช้า โอ้ ป่าช้าก็แบบมันบ่คือ
ป่าช้าก็มีอยู่สองคนหนึ่งดอก
บ่คือป่าช้าอันนี้
มันก็บ่คือป่าช้าใหญ่ดอก ป่าช้าก็เฮาก็เผาอยู่สองคนสามคนหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็เผากันอยู่ บ่แม่นว่าเผาเป็นพันเป็นแสนล้านคนแหละ บ่แม่นดอกพี่น้อง ก็ประมาณสอง เฮาก็ป่าช้านี่เฮาก็แบบเฮาก็เฮ็ดหั้นนะพี่น้อง ประมาณสองสามคนนี่แหละ แม่นแล้ว
ถือถุงยางมาเฉย กำลังสิมาเก็บเห็ดค่ะ
เพราะว่าเห็ดอันนี้ป้าอ้อนลาวไปเก็บนะ ลาวไปมื้อเช้านี้ บ่มีไผฮู้ ยังบ่มีไผฮู้เด้ เห็ดรวมมันก็ออกแล้ว โพดโพทางพี่น้องเอ้ย นี่ก็ป่าเห็ดนี่ ป่าเห็ดละโงก เห็ดปวก ก้อนหญ้า นี่ก็แถวนี้นั่น แต่อันกี้นั่น พากันหาเห็ดเอาแถวนี้แหละ แม่ ถ้ามันออกมันก็อันนั้นเบิดคือกันนะพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนสิตกอีกแล้ว มืดแหละมืดค่ำมาอีกแล้ว
บ่ได้
บ่เฮิงดอก ทางเบิ่ง ยังบ่ทันได้ไปเอากระปูอยู่ มืดฟ้ามืดฝน พ้อปลาบ่ จั่งเอาถุงยางมัดไว้ มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแทนแหน่เด้อพี่น้อง ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลาเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนพี่น้องเอ้ย